ช่วงนี้ต้นโมกที่บ้านออกดอกน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ใบมันจะร่วงนะคะ แล้วก็ผลัดใบเป็นสีเขียวอ่อนๆ ได้ฝนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันเปลี่ยนผลัดใบแล้วออกดอกสวยมากค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่บ้านดาวปลูกบังสายตาค่ะ อยู่ใต้ชายคาด้วยซ้ำสวยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราตัดดีๆเป็นเท่าๆกันเนี่ยค่ะ ก็จะสวยมากเลยเพื่อนๆ ใบเขียวอ่อนๆ แล้วก็มีดอกขาวๆ น่ารัก ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยค่ะ กิ่งก้านเราก็ตัดแต่งเอานะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ ละมุนละไมสายตาแล้วก็กลิ่นหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยผึ้งมาตอมเต็มเลย ปลูกเอาไว้ตรงชายคาบ้าน เอาไว้บังแดด สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ต้นโมกค่ะเพื่อนๆ ลองซื้อมาปลูกนะคะ ตัดแต่งกิ่ง สวยค่ะ นี่ดอกเล็กๆ หอมๆ น่ารักมาก